มาครับ วันนี้เดี๋ยว จะมาลอง test ไก่ Kfc ตัวใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ คนมีคนทดลองนะครับ
ไม่น่าเผ็ดครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือไก่อะไรครับ
ไก่ใจเด็กครับผม
ไก่ใจเด็กว่าอีกอันนึงครับ
ไก่ใจเด็ดครับ
เดี๋ยวจะมาลองดูทีละอันไปเลยกันเนาะอันไหนมันจะ เด็ด อันไหนมันจะเด็กกันแน่
ไม่น่าจะเผ็ดนะฮะ
ไหนลองดูเริ่มจาก
เริ่มจากไหนครับ
ไก่ใจเด็กก่อนแล้วกันไปเอาแบบป๊อดๆเด็กๆไปก่อน
อืม ไม่น่าเท่าไหร่ฮะดูสีดูสี สีไม่น่าเท่าไหร่ครับ
จางๆ เด็กไหม
เด็กกินยังบอกไม่เผ็ดนะครับ
เห็นไหม กินกันแบบเด็กๆนะครับกินแบบเด็กๆเด็กกากๆ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวจะหาบอกว่า ไก่อันเนี้ยเอ้ยหลอกเปล่าวะมันเด็กจริงเปล่าไหนเอาไหนเด็กมาลองเทสให้ดูสิ
เด็กมาไหม เดี๋ยว ลองเลย
เด็กเด็กจริงก็ต้องบอกว่าไม่เผ็ด เป็นไงเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
น่ะเห็นไหมเด็กจริง เออ ทีนี้มาลองไก่ใจเด็ดบ้างดีกว่า
ไก่ใจเด็ด เฮ้ยเฮ้ย หาเยอะนะครับ
เอาช่ำๆเลยช่ำๆเลยเดี๋ยวก็หาว่าไม่เด็ดจริง
นี่ฮะช่ำๆ
นี่เป็นไง
ดูสี
เป็นไงครับ ใครเห็นก็บอกว่าไม่เผ็ดสรุปคือเผ็ดหรือไม่เผ็ด
นิดนึงครับนิดนึงเริ่มแสบเริ่มแสบ
แสดงว่ายังไม่เด็ดจริง
ยังไม่เด็ดจริงฮะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโกหกเอ้าไหนเด็กลองกินดูดิ
อ่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนเอาไปหน่อยนึงพอ
ใครเห็นใครก็บอกไม่เผ็ด สรุปเผ็ดหรือไม่เผ็ด
อืม
<laughs> อย่าหนี
ยานี้
อย่า อย่าจับแก้วน้ำ เอาเฮ้ยน้ำน้ำ
อือหือ
อ่ะหมด
เนี่ยเดี๋ยวเราให้ตากล้องกินมั่ง
เฮ้ยอย่าพึ่ง
กินไหมอืมต้องลองนะฮะ
แมปเอามาลองให้ผม อือหือ สีนะครับดู นี่ซอสหรือซีอิ๊วเนี่ย อือหือ
กินไปเรื่อยเริ่มมาครับ
อาการเป็นไง
แสบๆเป็นไงตากล้อง
มันเหมือนไม่เผ็ดนะแต่มันเหมือนลิ้นจะชาๆนะ
อืม
เป็นไงบ้าง
ปี๊ดครับ
ตอนนี้เหมือนลิ้นเริ่มแข็งยัง
เฉยๆครับ
เฉยๆ อย่างนี้ต้องจัดไปอีกหนึ่ง
นี่ครับเดี๋ยวมีหนึ่งสเต็ปรับรองสูตรนี้ คูณสามฮะ
จัดไปให้บอลอีกดิบอลบอกยังไม่มา
ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มา
ไม่มา
วันนี้จากเด็กอยากจะเป็นเด็ดแล้วเฮ้ย
นี่ครับ สูตรนี้บอกเลย
เผ็ดคูณสอง
ว่า
เผ็ดคูณสอง
เนี่ย
อือหือเป็นไง
อืม อืม
เอาแล้วมึงเตรียมห้องน้ำไว้ดีเลย อือหือ ควรใช้จักรยานในการรับชมนะนี่
อืม
ไม่ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดดี
ดูเหงื่อ
อันนี้ใครเอาป๊อกกี้ฉีดหัวไป
เริ่มเผ็ดแล้วฮะ ลองไหม เอ้า
เฮ้ย
มาเร็วมาเร็ว
ไหนอยากใจเด็ดไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ตอนนี้ไม่ใช่ไก่ใจเด็ดแล้วแต่ไก่ใจป๊อตแล้วตอนเนี้ย
โอ้เลยครับ
เผ็ดไงของจริงนะนี่
เอาเลยมาเอาให้ ดอกแรกไปนะฮะเป็นไง
หืมเป็นไง ไหนเขาว่าใจเด็ดไงไม่เด็ดจริงนี่หว่า
อย่าหานะ
โอ้ยเด็กยังกินได้ อือหือเป็นไง
ไง
นี่ นี่เม็ดเหงื่อหรือเม็ดอะไรเนี่ย
เอานี่นี่
ใครใช้ฟิลเตอร์สะท้อนแสงยิบยับวะ
โอ้ยเริ่มมาแล้วฮะเริ่มมา เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเผ็ดคูณสามฮะ เดี๋ยวให้ตากล้องหา
ไอ้สัส
อืม ต้องโดนแล้วฮะ
นี่เผลอแป๊บเดียวมาถึงกูแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
โอ้ ไม่น่าเลยกู
เผ็ดจริง
หืมไอ้เหี้ย สุดยอดเลยไหม
สุดยอดฮะ หลังจากนี้อันนี้เด็กกินได้นะครับ เด็กกินได้ อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นมานิดนึงครับแต่ถ้าเผ็ดยังไม่พอฮะแนะนำ
อยากเป็นใจเด็ดสุดๆแนะนำครับ
โรยพริกผงครับ
อ่า
รู้เลยฮะ
พริกผงนี่ก็ไม่ใช่พริกผงธรรมดานะเป็นพริกผงเจนุตลาดเก่าแล้วครับ
ใช่ครับ
สนใจติดต่อเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้าครับสองสองแปดเก้าแปดสี่สองครับ
ส่งฟรีในเขตพนัสนะครับ
อ้า ไม่ไหวแล้วฮะ
โอเค เดี๋ยวเราเอาเวลาตรงนี้ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนดีกว่า
ใช่ฮะไม่ไหวแล้วครับตับเต็นแตก
โอเคครับวันนี้ สวัสดีครับ
ครับ